พอเรากดเข้ามาที่หน้าแอปแล้วนะคะ เอ่อ เราจะมาแก้ไขวิดีโอนะคะ เราจะมาตัดต่อวิดีโอนะคะ โดยกดเข้าไปที่แก้ไขวิดีโอนะคะ จากนั้นข้างบนนะคะจะเป็นรูปจากแกลเลอรี่เราทั้งหมดเลยนะคะ เป็นรูปจากแกลเลอรี่เราทั้งหมดเลย เราจะเอาวิดีโอเราก็กดไปที่วิดีโอค่ะนะคะ เราก็มาที่วิดีโอแล้วก็นำเข้าวิดีโอนะคะ เลือกมาหนึ่งวิดีโอนะคะ ตรงนี้ความช้าความเร็วในการอัปโหลดวิดีโอเข้านะคะ ขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปที่เราเลือกเข้ามาด้วยว่ามีความยาวเท่าไหร่นะคะ ถ้า ห้า นาที สิบ นาที ตรงนี้ก็ใช้เวลาในการอัปโหลดเข้า เสร็จแล้วนะคะ เราเลือกที่ปุ่มข้างล่างเลยค่ะ กดเริ่ม เราเริ่มเข้าไปนะคะ จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะคะ เครื่องมือข้างล่างนะคะ ก็อย่างที่เราเอ่อบอกไปเมื่อกี้ค่ะ ว่าจะมีเครื่องมือแก้ไขนะคะ ตรงนี้ก็เป็นฟิลเตอร์เพิ่มข้อความหน้าต่างสองชั้น เพิ่มเพลงหรือเอฟเฟกต์เข้าไปนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูในเรื่องของการตัดวิดีโอนะคะ ถ้าเราตัดวิดีโอเรากดที่รูปกรรไกรนี้เลยค่ะ แก้ไข พอเรากดเข้าไปแล้ว เรากดฟังนะคะ
แบบประกันตลอดชีพคืออะไร
นะคะเรากดฟังนะคะสมมุติว่า
นะคะแบบประกันตลอดชีพนะคะเป็นแบบประกันที่
กดฟังเสร็จปุ๊บเราก็ stop ไว้ หยุดไว้นะคะ หยุดไว้ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เราพูดผิดนะคะ ช่วงนี้เราพูดผิดเราสามารถมาแบ่งส่วนนะคะ แบ่งส่วนของวิดีโอออกมานะคะ ก็คือเรากดคำว่าส่วนวิดีโอจะถูกตัดออกเป็นสองช่วงนะคะ อันนี้ช่วงแรก อันนี้ช่วงที่สองนะคะ เราก็เลื่อนแล้วก็กดฟังค่ะ
ที่ส่งไป
ปึ๊บอ่ะสมมุติช่วงนี้คือช่วงที่เราจะตัดออกนะคะ เรากดหยุดไว้แล้วเราก็มาแบ่งส่วนอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นว่าวิดีโอของเรานะคะจะแบ่งออกเป็นสามส่วนแล้ว เมื่อกี้มีสอง ตอนนี้เป็นสามนะคะ ก็คือช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง และก็ช่วงที่สามนะคะ ช่วงที่สองคือช่วงที่เราจะตัดออก คือตรงที่เราพูดผิดนะคะ ตรงนี้เราจะตัดท่อนที่สองออก ทีนี้ตัดยังไงนะคะ เราเลื่อนเครื่องมือข้างล่างเลยนะคะ จะมีคำว่าลบนะคะ คำว่าลบเราก็กดลบได้เลยอ่ะพอเราลบเสร็จแล้วปุ๊บวิดีโอท่อนที่สองจะหายไปนะคะ เหลือท่อนหนึ่งกับท่อนสามเนาะ แล้วทีนี้เราก็กดฟังได้เลยค่ะ
แบบประกันตลอดชีพนะคะ
อ่ะ กดฟังนะคะ เลื่อนกลับไปกลับมา
กันตลอดชีพ
กดฟังว่าวิดีโอเราต่อเนื่องหรือยังนะคะ ท่อนที่เราท่อนเสียค่ะ ที่เราตัดออกอะค่ะ ว่าโอเคหรือยังเราก็กดฟัง
เป็นแบบประกันตลอดชีพ
นะคะ แต่ถ้าเราตัดผิดเราสามารถกดย้อนกลับได้ตรงลูกศร อ่าเนี่ยค่ะข้างบนเครื่องหมายกากบาท เราสามารถกดเครื่องหมายย้อนกลับได้นะคะ แล้วก็เราก็กด
บางแบบประกัน
ฟังไปเรื่อยๆ
แบบตลอดชีพเก้าสิบเก้าทับ
ค่ะ สมมุติว่าท่อนนี้เราจะตัดอีกแล้วกดหยุดค่ะ กดหยุดแล้วมาแบ่งส่วนนะคะ แบ่งส่วน พอแบ่งส่วนเสร็จปุ๊บ เราก็กดฟัง
ทับเก้าสิบเก้าหมาย
ช่วงนี้คือท่อนที่เราพูดผิดนะคะ เราต้องการตัดออก เราก็แบ่งส่วนนะคะ พอแบ่งส่วนเสร็จปุ๊บ ลบค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ แล้วก็กด play ดู
สิบเก้าทับว่าเราส่งไปเรื่อยๆ
นะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงเบานะคะ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มระดับเสียง ได้นะคะอ่ะประมาณนี้ไม่ต้องไปสุดนะคะ เพราะว่าถ้าสุดแล้วลำโพงมันจะแตก นะคะ เสียงมันมันอ่า เสียงมันไม่ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นำไปใช้ทั้งหมด นะคะ แล้วก็ กดเครื่องหมายถูกนะคะ ตัวอื่นนะคะตัวอื่นก็ไม่ต้องไปสนใจมันส่วนมากเราไม่ได้ใช้ค่ะ ที่เราใช้หลักๆ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ ส่วนแล้วก็ เครื่องหมายลบนะคะ ระดับเสียงนะคะ แล้วก็ความเร็ว ความเร็วก็เหมือนกับว่าเราเพิ่มสปีดให้เราเนาะมัน บางทีเราพูดช้าอะไรเงี้ยก็เพิ่มไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก นะคะแอนิเมชันนะคะก็คือการเคลื่อนไหวของของวิดีโอนะคะเนี่ยค่ะ
ว่า
ว่าวิดีโอเราต้องการให้วิดีโอปรากฏมา
ว่า ว่า
ยังไงนะคะเนี่ย
ว่า
วิดีโอเปิดอ่าแล้วก็นำไปใช้ทั้งหมดก็ได้หรือเฉพาะ
ว่า
<coughs> บางส่วนก็ได้นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก นะคะ แล้วก็ ครอบตัดนะคะเนี่ยก็จะมีอัตราส่วน เนี่ยค่ะ ว่าเราต้องการขนาดไหนก็สามารถเลือกได้เลย นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกไป เนี่ยค่ะพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ มันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้นะคะ สมมุติว่า อ่าเราเลื่อนเลื่อนตั้งแต่แรกเนาะ ตรงนี้ขออนุญาตตัดออกค่ะ อย่าตัดออกนะ นะคะ เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราตัดเสร็จแล้ว แล้วเราต้องการจะเพิ่มข้อความนะคะ เราก็กดฟังก่อนค่ะ
ประกันตลอดชีพคืออะไร
กดฟังวิดีโอเราก่อน
นะคะแบบประกันตลอดชีพนะคะเป็นแบบประกันที่ตลอดชีพนะคะ
นะคะสมมุติว่าท่อนนี้เราต้องการเพิ่ม อ่ะบางคนอาจจะพูดในเรื่องของเบอร์โทรนะคะ หรือ พูดเรื่องไหนก็ได้แล้วก็เราต้องการเพิ่มข้อความที่เป็นคำพูดเข้าไปด้วย เราก็สามารถกดข้อความนะคะ กดข้อความแล้วก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ จะเห็นว่ามีแถบพื้นฐานศิลปะ พื้นฐานก็คือเหมือนกับว่าอ๋อเป็นเป็น เป็นตัวอักษรที่เขาให้มาแล้ว แล้วก็มีมีเนี่ยค่ะ ตามนี้เลย เนี่ยมันก็จะเป็นสีเหมือนที่เขากำหนดมาให้นะคะ ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากได้แบบไหนกดเลือกได้เลยนะคะ ศิลปะก็เช่นเดียวกัน ศิลปะก็เป็นเป็นของเขาอะค่ะ เป็นแบบอักษรสำเร็จมาแล้วนะคะ สามารถเลือกใช้ได้เลย นะคะ ส่วนเราจะเห็นคำว่า วี ไอ พี นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นแบบโปรเท่านั้น เราต้องเสียตังค์นะคะ เป็นสมาชิกนะคะ มีทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่เอานะคะ เราไม่เอาเนาะ เราไม่เอาของเขา เราต้องการทำเองนะคะ เราก็กดคำว่าสไตล์นะคะ แล้วก็สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ เลือกสีได้เลย ข้างล่างก็จะมีตัวหนา ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้นะคะ ตัวขีดทับนะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ การจัดแนว ชิดซ้ายชิดขวาได้เหมือนกันนะคะ เส้นขอบ เส้นตัวอักษร เนี่ยค่ะ เงานะคะ เงาตัวอักษรนิดนึง อ่ะ เนี่ยก็คืออักษรก็คือฟอนต์นะคะ ฟอนต์ที่เราจะเลือก เนี่ยค่ะ นะคะ แอนิเมชันก็คือการเคลื่อนไหวของตัวตัวหนังสือนะคะ ว่าเราจะให้มันโชว์แบบไหนนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้ว เราก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็สามารถเลื่อน เลื่อนได้นะคะ ว่าเราต้องการไว้ตำแหน่งไหน เราสามารถเลื่อนได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดเล่นดู
ตลอดชีพนะคะ บางแบบประกัน
เนี่ยค่ะ ตัวหนังสือก็จะขึ้นมานะคะ
แบบตลอด
ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ความยาวของตัวหนังสือให้ไปตามคลิปเราอะค่ะ เราก็สามารถเลือกเลื่อนตรงนี้ได้เลยว่าเราต้องการให้ตัวหนังสือจบ
ชีพ เก้าสิบเก้าคำว่า
ณ ท่อนไหน
เราส่งไปเรื่อยๆจนถึงอายุ
นะคะ เนี่ย
เก้าสิบเก้า ปี และก็
ก็ประมาณนี้ เราก็กดฟังกดฟังไปเสร็จปุ๊บถ้าเราต้องการเพิ่มอีกเราก็กดหยุดนะคะ
สัญญาตอนที่อายุเก้าสิบเก้าปีนั่นเอง
แล้วก็เพิ่มข้อความตรงข้างล่างนะคะ เพิ่มข้อความตรงข้างล่าง แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วเราก็กดเล่นดู
สิบเก้า คำว่าเราส่งไปเรื่อยๆจนถึงอายุ
นะคะ
เก้าสิบเก้าปีและ
ถ้าใครที่ต้องการเพิ่มรูปจากข้างนอกเข้ามาให้แทรกเข้ามาในวิดีโอเราตรงนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยกดที่เปิดนะคะ เปิดหน้าต่างสองชั้นนะคะ แล้วเราไปเลือกรูปมานะคะ สมมุติว่าเราเลือกรูปนี้นะคะ รูปก็จะมาโชว์ตรงวิดีโอที่เราพูดที่เรากดหยุดนะคะ แล้วก็ลองกดฟังดู
อายุเก้าสิบเก้า ปี และก็ครบสัญญาตอนที่อายุเก้าสิบเก้าปี
นะคะก็จะขึ้นแบบนี้ นะคะ ความยาวเช่นเดียวกันสามารถเลื่อนขยับออกขยับเข้าได้เช่นกัน
นั่นเองค่ะ ทำไม
นะคะ
นะคะ ทำไมส่วนใหญ่ถึงเลือกแบบประกัน
นะเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ ถ้าใครอยากใส่เพลงตรงนี้ก็สามารถใส่เพลงได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไปเลือกเพลง เลือกเพลงนะคะ แล้วก็กดใช้นะคะ กดใช้ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ก็เอฟเฟกต์ก็มี เอฟเฟกต์ก็ก็มีให้เราเลือกหลากหลายนะคะเอฟเฟกต์เนี่ยเราก็ดูเอาแล้วก็เลือกเลือกกันนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกเหมือนเดิมค่ะนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ก็ได้ อยากเพิ่มสติกเกอร์เข้าไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะกดโหลดตัวนี้เข้าไป กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราก็กดเล่น
แบบประกันแบบตลอดชีพให้เพราะว่าเป็นแบบ
นะคะ สามารถเลื่อนตำแหน่งได้เช่นเดียวกันนะคะ ย่อยืดขยายได้หมดนะคะกดเล่น
ชีพให้เพราะว่าเป็นแบบประกันที่ส่งยาว
ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ พอเราเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วนะคะ เรามาดูข้างบนนะคะ ข้างบน เราต้องการบันทึกนะคะ ข้างบนจะมีจุดสามจุดข้างบนค่ะ เรากดจุดสามจุดเข้าไปแล้วเลื่อนนะคะ เลื่อนความละเอียดไปที่ สองเค เลยนะคะ ตัวนี้สามารถ แอปนี้สามารถเซฟได้ สองเค นะคะ ซึ่งก็ก็ชัดพอสมควรนะคะ อัตราเฟรมก็ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็กดบันทึกนะคะ กดบันทึกได้เลยนะคะ ก็รอจนเสร็จแล้วก็วิดีโอนี้ก็จะไปอยู่ในไฟล์แกลเลอรี่ของเรานะคะ อันนี้ก็คือการใช้แอปพลิเคชัน meitu ในการแต่งภาพนะคะ retouch วิดีโอ แล้วก็ ตัดต่อวิดีโอแก้ไขวิดีโอในคลิปเดียวหมดเลยนะคะ